กวาดบ้านเหรอลูก โอ้ย เต็มแม่เลย ครับ อะไรครับ มะม่วง ไม่เอา เอาทิ้งเลย ไม่เอาทิ้ง เอาทิ้ง โยนทิ้ง มันเน่าแล้ว โยนทิ้ง โอเค เก่งมาก อะไร กวาดบ้าน บ่นอะไรโอ้ยผีเสื้อบินเต็มเลยลูกเห็นไหม เห็นไหมอุ้ยบรรยากาศดีจังเลยดูเห็นไหมผีเสื้อตัวเล็กๆบินเต็มเลย ผีเสื้อบินอยู่ข้างปู่พญานาคครับดูดิ โอ้ยสวยจังเลยเห็นไหมเปาเห็นไหม เปาเห็นไหมครับโอ้โหเห็นเห็นเห็นเออสวยสวย ลงไปดูไปเออลงไปดูไป เออไป อุ้ยผีเสื้อผีเสื้อ เออนั่งดูนั่งดูแล้วผีเสื้อเห็นไหมโอเค ผีเสื้อ ป้าดผีเสื้อคือหลายแท้ค่อยๆเบาๆเด้อลูก เออเบาๆเบาๆไม่ยังไม่ยัง ไหนไหนผีเสื้อเห็นไหมกลัวเหรอเปากลัวเหรอ กลัวทำไมผีเสื้อไม่ได้ทำร้ายใครนะเห็นไหม เห็นไหมดูดูบินผ่านกล้องด้วย เออ เออผีเสื้อนะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมผีเสื้อสวย ผีเสื้อสวย เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมลูกอือหือผีเสื้อ ปกติตรงนี้ไม่มีผีเสื้อนะ ทำไมวันนี้มีผีเสื้อแปลกๆแปลกๆนะแปลกๆเนาะเปล่าๆ คือเป็นอย่างฉันคือนั่งอยู่ฉัน เออนั่งดูผีเสื้อเหรอลูก เปานั่งดูผีเสื้อ เจ้าโอ้ยมาแห้งหลาย จุย ไหนทุกขาพาในบ้านเหรอลูก เก่งเก่งเก่ง ยกขึ้นไปยกมือไหว้พระ เออโอเคพระในบ้านเรา โอ้ยรถไฟอยู่ในบ้านอ่างเปาเนี่ยดูดิ นั่ง เอารองเท้าไปเก็บโอ้ยรองเท้าไปเก็บไปเก็บไปเก็บ โอ้ยเก่งแท้ว่าเก่งแท้ นั่งเล่นเลยลูกทีนี้ โอเคนั่งเล่นเลยครับ อย่าไปลื้ออย่าไปลื้อนั่งเล่นดีๆ รถไฟไดโนเสาร์อยู่ไหนไดโนเสาร์ โอ้ <laughs> ทำไมเป็นงั้นอ่ะ ทำไมเป็นอย่างนั้นเล่า เออขี่รถบึ้นๆเหรอ ไปหิวข้าวไหม ตกบ้านนะตกบ้านนะ โอ้ยชนแม่ ชนแม่ชนแม่โอเคทุกครับ ไปไหน